แล้วก็ให้นาริตะหนึ่งพันบาท
อ่ะครับผมก่อน ครับผมก่อนครับผมก่อนครับผมก่อนครับผมขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ
น่ารักจังเลยไม่คิดว่าจะได้เจออยากไปหาอยู่พอดีเลยอ่ะ ทิ้งเฟรมไหม
จะไปไหมล่ะ
จะไปอยู่
มาครับอาหารเช้าครับผม อันนี้ของใครเนี่ย อันนี้ของใคร ของใครนี่เออ ของใครยกมือขึ้น
สองอันอ่ะ
โอเคมันมันก็จะสร้างให้ไหมดอก กินหมดไหมล่ะเนี่ย ฮะ ขอบคุณครับ อย่าเพิ่งนึงไว้นึงร้อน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 
จับด้วยนะ
ค่ะ หนูกินข้าวเลยลูกเข้าไปนะลูก
โอเค
กินข้าวเข้าไปด้วย
เวลาที่เลย ว้า
บุ๊กมันสิหอนมันสิหอน
ยังไม่ได้ใส่
เมื่อนี้เลี้ยงลูกเองพี่น้องเอ้ย
ยังไม่ได้ใส่แบบนี้เลยใส่ก่อนเร็วๆ
ขอได้ไหมคะพูดดีๆได้ไหมคะ ขอซอสได้ไหมคะ
ซ้อก็อยู่ตรงนู้นไง
ขอซอสหน่อยค่ะ
ซ้อหน่อยค่ะ
ขอซอสหน่อยค่ะ
ขอย้อนหน่อย
ใช่มองไหนเอาใช่มองไหน หนูเอาใส่ข้าวไหมลูกอันนี้ระวังตกนะนี่
กินกับข้าวเลยนะ อ่า
นี่กินข้าวน้ำ กินข้าวน้ำเอา เออ พี่เกียวกินเส้นไหมลูก อืมห่อนบ่ บ่ห่อนบ่ เห็นแล้วมันสีย่างผุดมันสีติสคอ ติสคอติสคอเออ เซตบูด้งโอ้มีมีไดโนเสาร์ด้วย
ว้าว
มังกรด้วยไดโนเสาร์มัน
ไดโนเสาร์
มังกรไดโนเสาร์ลูก
อืม มังกือหรือเปล่า
ยาวแล้วมันจะติดคอ ว่าก็กินเก่งเลย กินใส่ข้าวแล้วเก่งมากค่ะ นี่อะไรใส่นี่หรอ อืม ใส่นี่ใส่นี่ ใส่ปากอืมโอ้หิวเข่าหิวเข่า โตเกียวหิวเข่า โตเกียวหิวข้าว คุณพี่น้องป้า
ก็กินเก่งแท้เราเนี่ย
ญี่ปุ่นมาหิวเข่า
อืม
งื้ออะไรก็กิน แซ่บหลายเจ้าเบิ้งใส่ข้าวน้ำ ทิชชู่อยู่ตรงนั้นนะคะเช็ดมือได้นะคะลูก ว่ามันยังไงหลัง เห็นปะ ใช้น้ำชุบหน่อยใช้น้ำชุบหน่อย อืม แซมชุบแซมชุบแซมชุบ อืม ยี่หรือเปล่า